สวัสดีเช้าวันฝนตกครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้ เรามาให้อาหารน้องไก่ไข่กันก่อน เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม วันนี้เจ้าโข่งก็ขอกินด้วย อาหารเศษอาหาร มันเป็นเป็ดเทศ
ไม่สนแล้วข้าวกับไข่ข้าวกับ
เป็ดเทศไข่ก็ไม่ไข่ แต่ก็เลี้ยงให้ให้มันแก่ไปงั้นแหละ เลี้ยงไว้ดูเล่น ตอนเด็กๆมันน่ารักไปหลงซื้อมา <laughs> ทีนี้ได้เลี้ยงยาวเลยหลายปีแล้ว แล้วก็เศษอาหารนะครับ ก็มีเศษ เราเลี้ยงไม่เยอะ เราเลี้ยง สองตัว นี่ก็คือผลผลิตกี่วันแล้วเนี่ย
เอา
<laughs> ห้าวัน เราไม่ได้กินไข่กันมาห้าวันแล้วนะครับ วันนี้อยากกินไข่ก็มาเก็บเนี่ย นะครับ เลี้ยงไก่กันสองตัวเนี่ย ก็ดูเอาท่านผู้ชม โอ้โห มันแบบ คือเอาง่ายๆเวลาเก็บทีนี่แบบว่าเป็นสิบฟองอะสิบกว่าฟองอะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อนี่ที่ตามตลาดนัดก็เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วอะ
สี่สิบห้า
ไม่ตกห้าสิบแล้วเหรอ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ไข่เบอร์เนี้ย
นะครับ เนี่ย อันนี้มันเป็นเบอร์หนึ่งหรือไม่ก็เบอร์ศูนย์แล้วอะ คือแบบแล้วที่สำคัญคือแบบว่าไงอะ มันเป็นไข่ ไข่บ้านเราเองมันเป็นไข่สดๆอะมันเพิ่งเก็บอะ เนี่ยอย่างน้อยมันก็คือลดอัตราเสี่ยงเวลาเราไปซื้อไข่ตามตลาดนัดเจ้าไม่ใช่เจ้าประจำอย่างเงี้ย นะครับ เป็นเจ้าที่เรา เราไม่เคยซื้อบางทีเราเจอไข่เน่า เราซื้อมาสิบฟองเนี่ยเน่าไปสักสี่ฟองเนี่ย ช่วงนี้ไข่ก็ไม่ใช่แบบถูกๆ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะระเรานะครับ ตอนนี้มันเลื้อยขึ้นไปถึง ค้างข้างบนแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้สนใจมัน
เมื่อคืนฝนนะมันลงลม
เมื่อคืน
มันลม
เมื่อคืนฝนตก ตรงตรงช่อตรงนี้มันหัก มันหักลงมาเลยเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เลยจับมันเลื้อยขึ้นไป ช่วงนี้ไม่มีเวลามาสนใจมันวันสองวันด้วย ช่วงนี้มัวแต่ ยุ่งอยู่กับการแต่งเพลง ช่วงนี้อารมณ์ศิลปินมานะครับ ลงเพลงกันรัวๆเลย ใครอยากฟังเพลงแนวไหนก็ สามารถเข้ามาขอเข้ามาพูดคุยกันได้ครับนะครับ อยากฟังเพลงแนวไหน นะครับ ช่วงนี้อารมณ์ศิลปินมาแต่งกันให้ฟังแบบรัวๆเลย
โอ้
แหม
เห็นนะตัวผู้ดักแล้ว เรามาลุ้นกันเราจะได้กินไหมถั่วพู
ไหนทั่วภูทั่วภูดอกแล้ว
ดอกละ
อ่า
สองช่อ
มาแล้วครับ มาแล้วท่านผู้ชม
ยาต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวแมงวันทองจับ
นี่มันถั่วพูเราดอกแล้ว นี่ เดี๋ยวเราต้องซื้อ
ยา
ซื้อยามาฉีดหน่อย
กันแมงวัน
อ่า ป้องกันแมงวันทอง แมงวันทองจับทีนี้ ไม่ได้กิน ต้องซื้อยามาใส่หน่อย นะครับ ตอนนี้มันกำลัง
ต้องยาที่มันเป็น
ค้างเรา ค้างเราตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะครับ เราก็ยังไงอะสร้างค้างรอมา
เป็น
ค้างเดือนแล้วอะ <laughs> ค้างจริงๆ เช้านี้ก็เหมือนเคยครับ ทุกทีดื่ม กาแฟนะครับ กาแฟ รุจะดื่มอเมริกาโน่นะครับ เป็นกาแฟสด ทุกวันนะครับ เพราะว่า คนดื่มกาแฟหรือว่าอะไรเนี่ย คือแบบถ้ามันไม่กินวันไหนมัน มันจะรู้สึกมันตื้อๆคิดอะไรไม่ออกมันเป็น <laughs> ติดคาเฟอีนนะครับ มันจะปวดหัว มันจะรู้สึกปวดหัวตลอดทั้งวัน วันไหนถ้าไม่กินกาแฟมันจะรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปอะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละนะครับ มันก็เอ๊ะไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นอะไรพอ นึกออก อ้าวลืมกินกาแฟพอกินปุ๊บมันก็ อาการปวดหัวบางทีมันก็หายนะเนี่ย นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็ มาเก็บลูกมะเขือ
ต้น
ลูกมะเขือบ้านเรา มีอยู่ต้นน้อยๆต้นหนึ่ง
ที่แบบ
อ่า
โอ้โหไม่ใส่ปุ๋ยใส่ยา
อ่า แล้วก็มีมะนาว แม่มะนาวดกเลยอ่ะ
ดูฝีมือฝีมือสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้เลี้ยง
อันนี้ฝีมือกระรอก
กินฝรั่ง เยี่ยมเลยคนไม่ต้องกิน คนไม่ต้องกิน
อืม อันนี้เป็นฝีมือน้องกระรอกนะครับ ฝรั่งบ้านเรา กระรอกเล่นไว้คนไม่ต้องกิน
ปลูก ปลูกไว้ไม่ได้กิน
วันวันนี้วิ่งทั้งวันเลยรอบบ้านเลยจะกินอะไร <laughs> กระรอกแถวนี้สบาย
เลย
อ่า เราก็มา
รอบนี้มีลูกเดียว
อัปเดตลูกกระเจียว
กระเจี๊ยบ
เออ ลูกกระเจี๊ยบ นี่ อันนี้
เดี๋ยวค่อยเก็บ
มันก็ พอได้อยู่นะ
พอได้
แต่มันจะ
เดี๋ยวค่อยเก็บไม่ได้เอาว่าไม่เอาอุปกรณ์มาตัดไม่อยากหัก
มีมันมีอยู่ ยังยังไม่พอเก็บ มันยังพอกระเทินกระเทิน ลูกเดียว
ไปดู เราไปอัปเดตกล้วยเราซิกล้วยเราจะฟังได้หรือยัง
และนี่ก็คือดงกล้วยของเรานะครับ ตอนนี้มันมีอยู่สามสี่เครือ นี่เครือหนึ่ง แล้วก็ตรงปูนสองเครือนะครับ แล้วก็มันมี อยู่เครือหนึ่งมันใกล้สุกแล้วอ่ะ มันอุบอวบแล้ว ก็คือเครือนี้
อีกหน่อย ยังไม่สุกรอให้สุก
อีกอีก อีกติดหนึ่ง จะทันพระหน้าเปล่าไม่รู้ สำหรับ เช้านี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ที่นครปฐมเนี่ย ฝนตกวันนี้นะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชม รับชมรับฟังที่ไหน ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง กดไลค์กดแชร์ นะครับ แล้วก็บอกรุทีว่าเช้านี้ที่บ้านท่าน ฝนตกหรือเปล่านะครับ ก็แจ้งข่าวกันมา ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่